อินสตาแกรมของน้องวันใหม่หรือว่า IG น้องวันใหม่เมื่อวานเป็นประเด็น
เออครับ
เพราะว่ามีคนติดตามน้องวันใหม่อยู่เป็นล้านเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านคุณแม่งามทิพย์ก็ออกมาบอกว่าถูกสั่งให้ลบ account นี้เนื่องจากว่าน้องวันใหม่อายุไม่ถึง สิบสาม ปี และไม่ได้เล่น IG นี้ด้วยตัวเองค่ะ กระแสนี้ก็เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีนะคะ หลังจากที่คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ได้โพสต์ข้อความผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวที่ใช้ชื่อ user ว่า โมโมมาม่าหนึ่งสองสามสี่ ช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ ชี้แจงว่าตอนนี้เนี่ย อินสตาแกรม เตรียมลบ user ของลินวันใหม่ โดยให้เหตุผลว่าน้องวันใหม่เนี่ยมีอายุไม่ถึง สิบสาม ปี และไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่น IG นี้ด้วยตนเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะถือว่าผิดข้อกำหนดของการเล่น IG อยู่ในข้อแรกเลย บอกไว้ว่าผู้เล่นต้องมีอายุมากกว่า สิบสาม ปี และล่าสุดคุณแม่งามทิพย์ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ บอกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมา IG ลินวันใหม่ถูกล็อก จึงตัดสินใจส่งจดหมายไปชี้แจงให้กับผู้ที่ให้บริการ Instagram บอกว่า user นี้เป็นคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ปกครองเป็นคนเล่นเอง และอธิบายว่าน้องวันใหม่เป็นเซเลบเด็กในเมืองไทย แต่ก็ได้รับคำชี้แจงกลับมาว่า user นี้จะต้องถูกลบข้อมูลทั้งหมดออก เพราะว่าเป็นการละเมิดกฎของผู้ใช้ Instagram ที่ระบุเรื่องอายุห้ามอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี แม้ผู้ใช้ user จะเป็นผู้ปกครองก็ตามนะคะเรื่องนี้คุณแม่งามทิพย์ก็เล่าให้ฟังค่ะว่า IG ลินวันใหม่เนี่ยลูกชายคนรองก็คือคุณหน่องธนา เป็นผู้สมัครให้สมัครมาเกือบสองปีแล้วแหละเพราะว่า ตั้งใจจะให้อัปเดตพัฒนาการของน้องวันใหม่ คือมีแฟนคลับเยอะ ตอนนี้เนี่ยคนติดตามอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสน follower นะคะ แล้วก็อยากที่จะให้คนติดตามกัน และที่ผ่านมาก็ไม่ทราบด้วย ว่าทาง Instagram เนี่ยมีข้อกำหนดดังกล่าวก็คือห้ามผู้เล่นต่ำกว่า สิบสาม ปีด้วยหลังจากนี้จะโพสต์ภาพลูกสาวผ่าน IG ของคุณแม่แทน อันนี้คุณแม่บอกนะคะ
ครับ
และเมื่อสำรวจซุปตาดาราเด็กทั้งหลายรวมถึงเซเลบวัยกระเตาะเนี่ย คือบ้านเราจริงๆมีกรณีนี้หลายคนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็คือ
นี่บีน่ากับบรุกลิน
มี ใช่แล้วค่ะ ลูกสาวของคุณนานาและคุณเวไทเทเนียม มีน้องโปรด ลูกของคุณเป้ยปานวาด อันนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่กว่า สองแสน คนนะคะ ก็เหมือนกันกับทายาทของคุณกบสุวนันท์คือน้องณดานั่นเองค่ะมีคนตามอยู่
ค่ะ
สี่แสน follower แล้วก็ทารกน้อยวัยสองเดือนของสาวเมย์ ก็น้องมาอยู่อันนี้มีคนตามอยู่ สองแสน คน
ครับ
อืม
คือมีคนตามเยอะ แล้วก็ไม่ได้เกิดกรณีนี้กับน้องวันวันใหม่แค่คนเดียว ก็เลยกังวลว่าเอ๊ะอย่างนี้ลูกคนดังจะมีมีกรณีแบบนี้หมดเลยหรือเปล่า
อือฮึ แต่มันเป็นกฎเกณฑ์ใช่ไหม?
ใช่ คือเรียกว่าตอนนี้หลาย ๆ คนเนี่ย คือเชื่อว่าหลาย ๆ คนงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทำไมปกติก็เล่นกันมาได้ดี
อือฮึ
ๆ แล้วทำไมตอนนี้ถึงได้เกิดเป็นปัญหานะคะ